ครับแล้วก็มาเข้าสู่ข้อต่อไปกันเลย คือการสร้าง SmartArt ให้กับสไลด์นะครับ หากใครรู้สึกว่าการสรุปข้อมูลในรูปแบบของข้อความธรรมดานั้นดูน่าเบื่อจนเกินไป ให้ใช้ SmartArt ช่วยตกแต่งสไลด์ของเราให้ดูดีขึ้นนะครับ โดยมีวิธีการง่ายๆดังต่อไปนี้ครับหนึ่งนะครับ ไปที่แท็บคำสั่ง Insert นะครับ แล้วก็ไปเลือกปุ่มคำสั่ง SmartArt นะครับ หลังจากนั้นนะครับ หน้าต่าง Choice SmartArt Graphic ก็จะเด้งขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกรูปแบบของ SmartArt ที่ต้องการและคลิกปุ่มโอเคเลยครับ ที่จะเลือก แบบนี้ โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ SmartArt แบบที่เลือกไว้ก็จะปรากฏขึ้นมาให้เราเห็น
ครับแล้วก็มาถึง
ได้เลยทันทีนะครับ ขั้นตอนการใส่ข้อความลงใน SmartArt นะครับ สำหรับการใส่ข้อความลงใน SmartArt นั้น เราสามารถทำได้ 2 วิธีคือวิธีที่ 1 ใช้เมาส์คลิกตรงรูปทรงที่ต้องการนะครับ จากนั้นให้พิมพ์ข้อความใส่ลงไปได้เลยครับ แบบนี้ ครับ วิธีที่2นะครับ ให้คลิกปุ่ม <coughs> เพื่อเปิดกล่องข้อความ จากนั้นให้คลิก ให้พิมพ์ข้อความลงไปในตำแหน่งที่ต้องการได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้ก็จะเสร็จเกี่ยวกับการแก้ไขข้อมูลของ SmartArt นะครับ
แล้วก็มาถึง
ขั้นตอนต่อไปคือการกำหนดสีและสไตล์ให้กับ SmartArt นะครับ เมื่อใส่ข้อความเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็ถึงเวลาเติมสีสันนะครับ ให้กับ SmartArt กันโดยวิธีดังนี้นะครับ 1ครับ คลิกที่ตรง SmartArt นะครับ แล้วเลือกแท็บ Design นะครับ 2นะครับ ให้ไปคลิกที่ Change Color นะครับ นี่ครับ ที่ตรงปุ่มคำสั่ง Change Color ครับ ตรงกลุ่มคำสั่ง SmartArt Style นะครับ แล้วเลือกแบบสีที่ต้องการได้เลยนะครับ เลือกเป็นแบบ3มิติ หลังจากนั้นนะครับ SmartArt ก็จะเปลี่ยนไป ตามสไตล์ที่ ได้เลือกเอาไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เพื่อเพิ่มให้ SmartArt เรามีสไตล์และสีสันที่สวยงามยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะมาเปลี่ยนสีของ SmartArt กัน ก็วิธีการแรกนะครับ คลิกที่ SmartArt แล้วก็กดแท็บ Design ครับ แล้วก็มาที่ปุ่มคำสั่ง Change Color ครับ แล้วก็เลือกแบบสีที่ต้องการได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ SmartArt ของเราก็จะดูดีมีสีสันที่สวยงามนะครับ ครับ แล้วก็มาถึงขั้นตอนของการเพิ่มลบรูปทรงให้กับ SmartArt นะครับ ถ้าจำนวนรูปทรงของ SmartArt ที่มีอยู่ไม่เพียงพอกับความต้องการ ก็สามารถเพิ่มหรือลบรูปทรงได้โดยวิธีการดังต่อไปนี้นะ 1. ถ้าจะเพิ่มรูปทรงให้คลิกเลือกรูปทรงตรงตำแหน่งที่ต้องการสั่งเพิ่มแล้วไปคลิกที่แถบดีไซน์นะครับ จากนั้นให้คลิกที่ลูกศรตรงท้ายปุ่ม Add Shape นะครับ และเลือกตำแหน่งที่ต้องการวางได้เลยนะครับ และหลังจากนั้นรูปทรงก็จะเพิ่มขึ้นดังที่เราต้องการนะครับ หรือถ้าต้องการลบรูปทรงของ SmartArt ออกก็แค่กดเลือก SmartArt แล้วกด Delete ได้เลยครับ เพียงเท่านี้ก็จะเป็นการเพิ่มการลบรูปทรงของ SmartArt ได้อย่างง่ายดายนะครับ